จริงๆ ตอนนี้เทรนด์การฝากไข่เนี่ยกำลังมาแรงมากๆสำหรับสาวโสดนะคะ ที่อนาคต plan จะมีน้อง หรือว่าคนที่มีแฟนแล้วแต่ยังไม่พร้อมในหลาย ๆ ด้านก็ไปฝากไข่กัน ฝากไข่อะก็มีประโยชน์เนาะในการที่เราจะ freeze ไข่ตัวเองเอาไว้ใช้ในอนาคตได้ แต่ว่าการฝากเป็นฟองไข่อย่างเดียวเนี่ยโอกาสที่ไข่เนี่ยละลายออกมาจะฝ่อเนี่ยก็ประมาณครึ่งๆนะคะ ทีนี้ถ้าเราฝากเก็บตั้งแต่อายุน้อยๆเราจะได้ปริมาณไข่ในจำนวนเยอะถูกไหมคะ เพื่อเราจะต้องเผื่ออนาคตว่าละลายออกมาแล้วมันใช้ไม่ได้อีกประมาณครึ่งหนึ่งด้วยนะคะ ถ้าเราไปเก็บตอนสัก3ปลายๆเลข4อะมันโอกาสแบบได้ฟองไข่อะน้อยมากบางคนได้ไข่ทองคำเลยได้อยู่ใบเดียวก็มีอย่างเงี้ยนะคะ คือเวลาเราฝากไข่เราไม่ได้เอาออกมาไข่ทั้งฟองนะ ไข่เหมือนไข่ขาวกับไข่แดงเลย เราเอาแค่ไข่แดงก็คือนิวเคลียสอะไปฝาก ร่างกายเรายังเหลือเปลือกไข่หรือไข่ขาวหรือว่าเปลือกมันอะอยู่ในตัว ทีเนี้ยไอ้ที่เปลือกมันเยอะๆอะมันก็เกิดภาวะบวมน้ำท้องป่องได้หลังจากเก็บไข่นะคะ ก็เป็นภาวะที่ต้องเจอทุกคน ใครยิ่งไข่เยอะก็ยิ่งท้องบวมนานนะ อันนี้ก็เจอได้ แล้วก็ทางศูนย์ของเราเนี่ยก็มี ทางเรื่องของ after care นะคะ ช่วยฟื้นฟูหลังฝากไข่เนาะ มีการ ทำ after care ให้กลับมาท้องแฟบได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการเตรียมตัวก่อนเข้ากระบวนการฝากไข่ ก็คือเราไม่อยากให้คนไข้โดนฮอร์โมนเยอะๆ เราก็จะปรับสมดุลฮอร์โมนบำรุงไข่ก่อนเลย ก่อนจะไปเก็บไข่เนี่ย เราก็ต้องบำรุงเขาให้ดีก่อนนะคะ ตรงนี้เราก็มีตัวช่วยให้คนไข้ค่ะ